นักเดินทางไม่มีสิ่งใดให้เห็นนอกเหนือจากความคืนเข็นเป็นเพื่อนร่วมทางเที่ยวท่อง ไม่มีผู้ใด จะใส่ใจเลี้ยวมองสุดเสไรสับครอบครองมวลญาติพี่น้องหลีกหนี ตราบวันนี้เราเป็นนักเดินทางน้ำในนวงเหนียวกีดขวางหลุมพลางซ่อนสุขทุกที่ อดทนเอานะ หวังฟ้าเบื้องบนปราณีตราบลมหายใจยังมีมุ่งตรงจนถึงปลายทาง
เบิ่งออกไปนอกหน้าต่างในรถโดยสารคืนบ้านของเฮาเห็นป่าเขา เห็นแมกไม้
ครับครอบครัวมิตรแท้วันนี้เราก็ได้ เดินทางจากหนองเรือนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาถึง ไร่ชาโต้เดินเลยก็ประมาณ บ่ายโมงเศษๆนะครับตอนนี้เราก็ พักรับประทานอาหารเที่ยงแก่ๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้เดินทางต่อไปนาแห้วนะครับสำหรับช่วงนี้ก็ ให้หยุดพักรับประทานอาหารก่อนนะครับ
เฮือนเฮา
อ่า ตอนนี้กลุ่มมิตรแท้เรานะครับได้มาถึงที่ อุทยานแห่งชาติ นาแห้วนะครับ ถึงบ่ายสี่โมงเย็นนะครับ เรามาถึงเมื่อกี้ตอนนี้เรากำลังจะเตรียมดูว่าสถานที่ที่เราจะพักนะครับ เป็นสถานที่กางเต็นท์นะครับ ว่าเราจะพักตรงไหนกำลังมองหา อยู่นะครับว่า กิจกรรมของเราต่อไปจะมีอะไรก็เดี๋ยวค่อยติดตามพวกเราไปนะครับ อุทยานแห่งชาตินาแห้ว ครอบคลุมพื้นที่สามตำบล ได้แก่ตำบลนาแห้ว ตำบลแสงพา ตำบลเหล่ากอหอ อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย ด้วยสภาพขุนเขาที่สูงสลับซับซ้อนกัน ในพื้นที่อำเภอนาแห้ว ประกอบกับเป็นพื้นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ สภาพป่าโดยส่วนใหญ่เป็นป่าดิบชื้น ซึ่งมีที่ราบน้อย จุดที่สูงที่สุดประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปด เมตร จากระดับน้ำทะเล สภาพอากาศค่อนข้างเย็นสบายตลอดปี เนื่องจากความอุดมสมบูรณ์ของป่าธรรมชาติ ซึ่งมีพันไม้อยู่หนาแน่น ในช่วงที่อากาศค่อนข้างหนาวเย็น มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดหนึ่งหก ตารางกิโลเมตร
วุ่นวาย บรรทุกความทรงจำ ทั้งทั้งที่รู้ ร่างกาย
ตอนนี้กำลังกางเต็นท์ใหม่ค่ะ วันนี้นอนเต็นท์ใหม่ค่ะ
เขา สู
<laughs> เพราะลืมเอาเต็นท์มา
ง สูงสุดฟ้า ภูแลนคา
อีฉันลืมเต็นท์
ป่าบ้านเฮา
ตัวนี้เอาใส่เลย
ป่าบ้านเฮา
ไม่ไม่เอาใส่เลย
เขา เอาไป
เหี่ยวก็เหี่ยวรับบี้เด้อ
คนหนุ่มสาว ตั้งหน้า คอยฝน
เข้าสักครั้งยัง
ยังเลย
ฝนเอ่ยฝน ทำไม ยังไม่มา
โดย
น้ำไม่มี ที่จะทำนา
ตรงนี้เนี่ย
พอดีไหม
แม่ตรงนี้ไหม
ที่เอาหัวไปทางไหนเอาให้ถามก่อน
ทางนี้
ถูกเตะเตะเตะ
ถึงเวลาก็เตรียมเสบียงอาหารเช่นเคยนะคะ
อันนี้คือหน้าที่ของผู้หญิงสิผู้ชายเห็นอย่างผู้ชาย
ผู้ชายก็
ผู้ชายก็
กินเหล้า
ดื่มน้ำดื่มน้ำ
เวลานี้กำลัง ดังไฟนะคะ ดังไฟจะเผากบแล้วก็ผัดเผ็ด แล้วก็ต้ม กบป่นแล้วก็ผัดเผ็ดนก
มี มีความ ความพร้อมเพื่อให้การบริการแก่นักท่องเที่ยวอย่างอย่างมืออาชีพนะครับเพื่ออย่าง อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อ
สถานที่น่าสนใจ มีน้ำตกช้างตก น้ำตกวังตาด น้ำตกตาดเหือง น้ำตกตาดผา น้ำตกผาค้อ และน้ำตกคิง อยู่ในลำน้ำแพร่ จุดนี้ทางราชการได้ก่อสร้างเรือนประทับ ถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งเสด็จเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จุดชมวิวพระอาทิตย์ยามเช้าเนิน หนึ่งสี่ศูนย์แปด และเนิน หนึ่งสองศูนย์ห้า จะมองเห็นวิวภูสอยดาว ภูเวียงในประเทศลาว ตอนนี้นะครับเป็นบรรยากาศช่วงเช้าของ อุทยานนาแห้วนะครับ ซึ่งบรรยากาศในยามเช้าตอนนี้นะครับ หมอกของฝน ละอองของฝนเปลว ผ่านไปผ่านมา สลับกับภูเขาดูบรรยากาศสวยงามมากนะครับซึ่งเมื่อคืนนี้ฝน ก็ได้ตกทั้งคืนตกปลอยๆนะครับแล้วก็ลมอากาศหนาวมากนะครับ ที่นี่เป็นที่บรรยากาศ กำลังสวยงาม บรรยากาศยังไม่ถูกทำลาย จะสังเกตเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวมาแต่จากแดนไกลทั้งนั้น นะครับส่วนมากก็จะมาจาก กรุงเทพมหานคร ซึ่งเขาหนีจากความแออัดยัดเยียด นะครับมาหาบรรยากาศที่ สมบูรณ์จริงๆสถานที่นี้เป็นอุทยานแห่งชาติที่เพิ่ง จะบูมขึ้นมาใหม่ ของปีนี้เท่านั้นเองนะครับ ก็บางสิ่งบางอย่างก็กำลังพัฒนาปรับปรุงอยู่ เรื่อยๆนะครับ ผู้ที่ชอบบรรยากาศ ป่าเขาลำเนาไพรจริงๆถึงจะทราบที่นี่จึงจะมาได้เส้นทางก็ลำบากมากเลยนะครับ นับตั้งแต่มาจากจังหวัดเลย นะครับ เส้นทางก็ผ่านภูเขามาตลอด จาก ภูเรือ มาที่ด่านซ้ายนี่ก็อย่างทุลักทุเลนะครับเส้นทางก็แคบด้วย นะครับถ้าผู้ที่ไม่ชอบ ป่าอุทยานจริงๆก็คงจะ มาไม่ได้นะครับส่วนคณะเราตอนนี้ตอนเช้าๆนะครับ บางท่านก็ทำภารกิจอยู่ข้างล่าง นะครับ แล้ววันนี้สายๆ เราก็จะไปที่ภูสอยดาวนะครับไปที่ภูสอยดาวผ่านร่มเกล้า เข้าภูสอยดาวทางจังหวัดพิษณุโลกอุตรดิตถ์ต่อไปนะครับเดี๋ยวตามพวกเราไปนะครับ
ชีวิตนั้นมีหลายตอน มีความซับซ้อน